สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่นิวฮอลแลนด์นครราชสีมานะคะกับสงวนพงษ์แท็กเตอร์โคราชแล้วก็พี่อ้อยนะคะ ทักทายกันนะคะทุกท่าน ค่ะวันนี้พี่อ้อยพาไลฟ์สดอีกแล้วนะคะวันนี้ค่ะ ค่ะวันนี้ก็ห่างหายกันหลายวันแล้วค่ะเดี๋ยวจะ จำกันไม่ได้นะคะเนาะพี่อ้อยเลยไลฟ์สดวันนี้นะคะ ก็จะเห็นในภาพนะคะพี่อ้อยกับรถแท็กเตอร์นิวฮอลแลนด์รุ่น ที ซี สี่สิบแปด อาร์ ค่ะเย่เย่เย่ สวยงามไหมคะสวยงามไหมทักทายนะคะนี่มีคนเข้ามาแล้วนะคะ เอฟ ซี ของสงวนพงษ์แท็กเตอร์นะคะของพี่อ้อยแล้วก็นิวฮอลแลนด์นครราชสีมานะคะทักทายนะคะขอบพระคุณมากเลยอุตส่าห์ติดตามกันนะคะ จะเห็นในภาพ รุ่น ที ซี สี่สิบแปด อาร์ ค่ะลิ้นรัวๆอีกแล้ว <laughs> ค่ะเดี๋ยวนะพี่อ้อยจับกล้องนิ่งๆนิดนึง มีหลายท่านคอมเมนต์มาว่าพี่อ้อยจับกล้องส่ายจังค่ะ ดูแล้วจะเวียนหัวนะคะแล้วพี่อ้อยจับกล้องนิ่งๆนิดนึงค่ะ รุ่น ที ซี สี่สิบแปด อาร์ นะคะในภาพนะคะวันนี้ ทางทีมงานของสงวนพงษ์แท็กเตอร์ก็ได้จัดเตรียมเพื่อเตรียมจะส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ ที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะในวันจันทร์นี้นะคะเดี๋ยววันจันทร์พบเจอกับพี่อ้อยกับบ้านลูกค้านะคะ เตรียมรอชมไลฟ์สดด้วยนะคะฝากด้วยนะคะ ก็วันนี้ลูกค้ารับอุปกรณ์สามชุดเลยเดี๋ยวพี่อ้อยจะพาชมใกล้ๆนะคะก็ ตอนนี้ก็พาดูห่างๆกันก่อนนะคะทักทายกับ เอฟ ซี ทุกท่านกับ ผู้ติดตามของเพจสงวนพงษ์แท็กเตอร์นะคะทุกท่านเลยนะคะ นี่เลยจะเห็นหน้ากระจังของสงวนพงษ์แท็กเตอร์นะคะ ก็มีจัดส่งมีส่งมอบกันเรื่อยๆค่ะตอนนี้นะคะแล้วก็วันนี้พี่อ้อยมี สิ่งมาบอกกล่าวก็คือโปรโมชั่นนะคะจะหมดสิ้นเดือนนี้แล้วนะคะโปรโมชั่นนะคะ โปรแรงๆเลยค่ะของ รถทุกรุ่นนะคะถึงสิ้นเดือนนี้ค่ะ หมดไตรมาสที่สองนะคะก็จะเปลี่ยนโปรครั้งหนึ่งค่ะ ก็นี่ก็เดือนมิถุนาเดือนมิถุนายนแล้วนะคะ จะหมดไตรมาสสองแล้วค่ะ ไตรมาสที่หนึ่งก็ผ่านไปแล้วเมื่อตอนเดือนมีนาค่ะอันนี้ก็ไตรมาสที่สองพอเข้าเดือนกรกฎาคมปุ๊บ ก็จะเป็นไตรมาสที่สามค่ะก็จะเป็นโปรอีกแบบหนึ่งซึ่งยังไม่ทราบว่าตัวเลขจะ มาแบบไหนนะคะในของแต่ละรุ่นเพราะฉะนั้นพี่อ้อยก็จะมาบอกกล่าวทุกท่านให้ทราบนะคะว่าโปรโมชั่นของไตรมาสที่สองนี้นะคะจะหมดสิ้นเดือนนี้แล้วแล้วก็ ในราคา ของแต่ละรุ่นนะคะ ว่ามี ราคาเท่าไหร่ส่วนลดเท่าไหร่นะคะเนาะจ้ะวันนี้ก็ดูตรงรุ่น ที ซี สี่สิบแปด อาร์ ก่อนเลยเพราะว่าเตรียมจัดส่งมอบให้กับลูกค้าลูกค้ารายนี้ก็โชคดีมากๆเลยค่ะ ได้รับโปรแรงโปรแรงมากๆเลยค่ะได้ส่วนลดค่ะส่วนลดเยอะมากค่ะ จะเห็นว่ารถรุ่นนี้นะคะราคาเดิมนี่อยู่ที่ รวมอุปกรณ์สามชุดนี่อยู่ที่ แปดแสน กว่าบาทเลยตอนนี้ลูกค้ารับอยู่แค่ หกแสน ต้นๆเองนะคะเพราะว่า ราคารถเปิดมาแค่ ห้าแสน กว่าบาทนะคะแต่พี่อ้อยจะบอกกล่าวกันนะคะ อันนี้ก็จะให้ดูกันเป็นออเดิร์ฟก่อนนะคะเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆเลยว่าลูกค้ารับอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ นะคะเดี๋ยวจะหาว่าพี่อ้อยไม่ไม่บอกเนาะว่าจะหมดโปร แล้วไม่เห็นบอกกล่าวกันเลยจะตัดสินใจซื้อตัดสินใจไม่ทันแล้วอะไรประมาณนี้เนาะเดี๋ยวจะมาว่ากันทีหลังไม่ได้นะพี่อ้อยบอกแล้วนะ <laughs> ไปเลยค่ะเดี๋ยวพี่อ้อยพาดูตัวรถเลยนะคะ เย่ นี่เลยนะคะ จะเห็นนี่ก็รุ่น ที ซี สี่สิบแปด อาร์ นะคะ New Holland ค่ะ สี่สิบเจ็ด แรงม้า ในภาพก็จะติดตรงใบดันของ spt ค่ะสงวนพงษ์แท็กเตอร์ผลิตเองนะคะขนาด หก ฟุตค่ะ แถมหน้ากระจังให้ด้วยสวยงามเลยนะคะ ก็จะเห็น รถ รุ่นนี้ก็จะเป็นเพลาตั้งนะคะพี่อ้อยพารีวิวให้ดูก็บ่อยๆแล้วค่ะ ผู้ติดตามหลายท่านก็คงจะเห็นแต่อย่าอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ไม่เบื่อกันเนาะ <laughs> ท่านที่เข้ามาไม่เบื่อกันเนาะพี่อ้อยพูดซ้ำๆพูดซ้ำไปซ้ำมาเออก็ดูหลายรอบแล้วบอกอะไรนักหนาอะไรประมาณนี้เนาะก็ไม่รู้จะหาอะไรมาพูดมาคุยกันละค่ะก็บอกกันเรื่องสเปครถนี่แหละค่ะ ขายรถไถก็ต้องพูดเรื่องรถไถละค่ะเนาะค่ะ นี่นะคะเนาะค่ะก็จะเห็นเป็นรถเพลาตั้งค่ะแบบปิดนะคะ ล้อหน้าก็ยี่สิบค่ะล้อหลังยี่สิบหกนะคะ ถ้าเทียบกับ แบรนด์อื่นก็ พี่อ้อยว่าตัวนี้โอเคมากๆเลยล่ะนะคะจะเห็นไกลๆเลยนะคะ ข้างหน้าให้ดูแล้วนะคะติดใบดันของ spt นะคะ อ่าพาไปดูเลยข้างหลังนะคะ ตรงสเปครถนี่พี่อ้อยพูดบ่อยๆแล้วเนาะก็พอทราบกันแล้วแต่วันนี้จะพามาดูว่าลูกค้ารับอุปกรณ์อะไรบ้างแล้วราคาเท่าไหร่นะคะ นี่เลยนะคะ ลูกค้ารับใบดันข้างหน้าแล้วก็จะมีตรงข้างหลังนี่คือตัวปั่นโรตารี่นะคะจอบหมุนค่ะ จอบหมุนโรตารี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ สำหรับลูกค้าที่รับ รถรุ่นนี้ก็ สำหรับลูกค้าที่รับรถรุ่นนี้ก็จะใช้ขนาด เมตรหกห้านะคะสำหรับตัวนี้นะคะแต่ว่า เมตรแปดห้าก็ใช้ได้ค่ะเมตรแปดห้าก็จะคุมล้ออีกพอดีนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งก็คือผานพวนห้าจานนะคะของ spt ค่ะของสงวนพงษ์แทรกเตอร์ผลิตเองนะคะ แทรกเตอร์ผลิตเอง ค่ะ ก็รวมแล้วเป็นรับอุปกรณ์สามชุดนะคะรับอุปกรณ์สามชุดค่ะ นี่เลยนะคะไปเห็นตัวรถใกล้ๆนะคะ เห็นตัวรถใกล้ๆค่ะสวยงามคล่องตัวค่ะตัวนี้นะคะจัดส่งเอ่อเตรียมจัดส่งให้ลูกค้าวันจันทร์นี้นะคะที่บุรีรัมย์ค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะรถรุ่นนี้พวงมาลัยสามารถปรับได้นะคะ ค่ะแล้วก็ เกียร์ สิบหกคูณสิบหก ค่ะโดดเด่นเรื่องระบบ พี ที โอ มีถึงสามเกียร์ด้วยกันนะคะ ห้าร้อยสี่สิบ เจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วก็พันรอบเลยแล้วก็ยังจะมีระบบ พิเศษขึ้นมาก็คือระบบ Safety พี ที โอ ก็คือ เวลายกอุปกรณ์ขึ้นสูงจะหยุดการทำงานเองโดยอัตโนมัติค่ะอันนี้จะพิเศษขึ้นมามากๆเลยค่ะใช้ประโยชน์ได้จริงค่ะใช้ประโยชน์ได้ดีด้วยนะคะ ค่ะ ก็ นี่เลยนะคะพี่อ้อยพาให้ดู ถ้าลูกค้าดูอยู่ก็ ลดเรียบร้อยแล้วนะคะพี่อ้อยจัดให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยววันจันทร์พบกันค่ะ ส่งมอบด้วยตัวเองเลยนะคะค่ะสำหรับลูกค้าพี่อ้อยทุกรายค่ะ ค่ะก็ รับอุปกรณ์สามชิ้นนะคะอ่าเดี๋ยวพี่อ้อยบอกเรื่องราคากันเลยนะคะก็จะเห็นแล้วนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นผานห้านะคะใส่จานยี่สิบสี่ให้ลูกค้าเลยนะคะ นี่เลยนะคะ แล้วก็ตรงโรตารี่ค่ะ ค่ะตัวปั่น ค่ะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆอีกสักครั้งนะคะ ค่ะ นี่เลยค่ะ นี่เลยนะคะ ก็คือ หนึ่งใบดัน สองผานพวนห้าจาน สาม จอบหมุนโรตารี่ ค่ะอีกหนึ่งชุดนะคะ รวมก็ รับอุปกรณ์สามชุดนะคะ รับอุปกรณ์สามชุด ราคานะคะ จากที่พี่อ้อยบอกว่า ห้าแสนแปดหมื่นหกพัน ได้ใบมีดผานไถแต่ว่าอันนี้ลูกค้ารับ พร้อมโรตารี่ด้วยจะรวมแล้วมันจะ เป็น เดี๋ยวนะหกแสน มันจะเหลืออยู่หกแสน ห้าแสนแปดหมื่นหกพันแล้วได้ใบมีดผานไถอีกหักแล้วมันก็จะเหลือแค่หกแสน หกแสนกว่า ค่ะ เดี๋ยวพี่อ้อยขอเคาะตัวเลขดูนิดนึงนะคะตะกี้ก็เคาะมาแล้วก็ลืม <laughs> ขออภัยด้วย <laughs> คือมันมีส่วนลดให้นะคะ มีส่วนลดให้อีก แปดหมื่น หรือ แปดหมื่นแปดพัน ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้ารับเงื่อนไขแบบไหนนะคะ ทีนี้ลูกค้ารายนี้ได้ส่วนลดเพิ่มเป็น แปดหมื่นแปดพัน ค่ะ เหลืออยู่ หกแสนสองหมื่นสามพัน หกแสนสองหมื่นสามพัน นะคะ ฟังดีๆนะคะ ลูกค้าทุกท่านนะคะ เอฟ ซี ทุกท่าน หรือท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะคะ รุ่น ที ซี สี่สิบแปด อาร์ สี่สิบเจ็ด แรงม้า บวกใบมีด หนึ่งชุด บวกผานพวน ห้าจาน หนึ่งชุด บวกโรตารี่ หนึ่งชุดนะคะ หักส่วนลดแล้วนะคะ เหลืออยู่แค่ หกแสนสองหมื่นสามพัน บาทนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้า ที่ชมคลิปนี้อยู่นะคะ สามารถตัดสินใจได้เลยนะคะ แต่ข้อแม้ก็คือ โปรโมชั่นจะหมดสิ้นเดือนนี้ค่ะ โปรโมชั่นจะหมดสิ้นเดือนนี้นะคะ แต่ลูกค้าสามารถจองได้และรับรถภายในเดือนหน้าก่อนวันที่ ยี่สิบ นะคะ ในราคานี้ค่ะ ในราคานี้ แน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้น ติดต่อหาพี่อ้อยได้เลยนะคะ ที่กำลังตัดสินใจที่กำลังลังเลอยู่ค่ะ สามารถดาวได้ผ่อนได้ค่ะ จะผ่อนเป็นรายปี หรือเป็นรายเดือน ดอกเบี้ยถูกก็ได้ค่ะ แต่ว่าก็จะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่บริษัทกำหนดนะคะ อันนี้พี่อ้อย บอกไว้ก่อนนะคะ ก็หลายท่านอาจจะ ว่าอ้าวทำไม บอกว่าเป็นรายปีได้ แต่ว่าก็จะดาวอีกแบบนึง อะไรประมาณนี้เนาะ ค่ะ ก็มันจะมีหลายเงื่อนไขให้ลูกค้าเลือกนะคะ โอเคเลยนะคะ ให้ชมแล้วนะคะ วันนี้พี่อ้อยจะไม่ ทดสอบรถให้ดูนะคะ เพราะว่าก็จะเห็นหลายๆคลิปแล้ว วันนี้มาบอกกล่าวเรื่องราคากันนะคะ โอเค ค่ะ ก็จะเห็นแล้วนะคะ พี่อ้อยบอกกล่าวแล้วนะคะสำหรับรุ่นรถรุ่น ที ซี สี่สิบแปด อาร์ นะคะ รวมอุปกรณ์ สาม ชิ้นเนาะ อย่างที่บอกค่ะ จะเห็นไกลๆก็นั่นแหละค่ะ จะมีใบ ใบมีดดันดิน หนึ่งชุด ผานพวน หนึ่งชุดค่ะ โรตารี่ หนึ่งชุดนะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ จริงๆแล้วมันราคาเต็มมันอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แต่ว่า มีส่วนลดให้อีกนะคะ แปดหมื่นแปดพัน สำหรับลูกค้ารายนี้ก็จะเหลือแค่ หกแสนสองหมื่นสามพัน เท่านั้นเองนะคะได้อุปกรณ์สามชุดนะคะ หกแสนสองหมื่นสามพัน ค่ะก็รีบทักทายมาหาพี่อ้อยเลยนะคะวันนี้พี่อ้อยไลฟ์สด ให้ชมให้บอกกล่าวกันเรื่องโปรโมชั่นค่ะ ก็จะไม่พูดเยอะนะคะเดี๋ยวก็จะขออนุญาตพักทานข้าวก่อนนะคะตอนนี้ก็เที่ยงแล้วค่ะ ยังไงก็โทรมาหาพี่อ้อยนะคะเบอร์คือศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า สาม เก้า หก สี่ หกนะคะ ค่ะติดตาม ตามเพจตาม Facebook ตามช่อง YouTube ของพี่อ้อยได้เลยนะคะค่ะทักทายเข้ามาหากันรีบตัดสินใจนะคะโปรหมดภายในสิ้นเดือนนี้แล้วนะคะยังไงก็รีบจองไว้ก่อนนะคะรีบจองไว้ก่อนเลยนะคะ โอเคนะคะยังไงก็ขออนุญาตลากันไปก่อนแล้วก็พบเจอกันในโอกาสต่อๆไปนะคะค่ะสวัสดีค่ะ หกแสนสองหมื่นสามพัน หกแสนสองหมื่นสามพัน ค่ะอุปกรณ์สามชุด ค่ะ ที ซี สี่สิบแปด อาร์ นะคะเย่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 